มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ พัฒนาการศึกษาไทย เพื่อปวงชนและแผ่นดินเกิด โครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
วันนี้ผมมาอบรมหลักสูตรวิธีและเทคนิคการเขียนแผน IPA-based Learning วิทยากรอาจารย์พิมพันธ์เดชะคุปต์และอาจารย์พเยาว์ยินดีสุข
แนะนำตัวจากโรงเรียนอะไรอ่าหอยอะไรคะ
ชื่ออะไรโรงเรียนอะไร
What is หอย ตามหน้าเขียนไว้ what what kind of หอยอ่ะ
สวัสดีครับผมกฤษฎากรสังทองโรงเรียนวัดแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการปัจจุบันผมสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ วิทยากรอบรมให้ความเป็นเองเป็นอย่างดีมากครับแล้วก็ใช้รูปแบบในการสอนที่หลากหลายแล้วก็มีเกมนำเกมมาสามารถที่จะ นำเข้าสู่บทเรียนได้เป็นอย่างดีทำให้พวกเราเนี่ยมีความสนุกสนานมากครับ ความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะครับที่เกี่ยวกับการสืบสอบหาความรู้การทำโครงงานและการจัดกิจกรรม โดยใช้กิจกรรมเป็นสื่อนะครับก็จะนำความรู้ของการสื่อสอบและการทำโครงงานไปสอนเด็กๆให้ให้พวกเขาทำชิ้นงานด้วยตัวเองได้มากยิ่งขึ้นครับ ขอขอบคุณมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์นะครับที่จัด อบรมกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์เพื่อหลากหลายวิชานะครับก็ขอให้มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์เนี่ยยังคงกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอให้ทางบริษัทมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ
จากความสำเร็จของการจัดโครงการ อบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพครูผู้สอน และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ครู อาจารย์ที่เข้าร่วมอบรม ในการนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาต่อประเทศชาติ ตามวัตถุประสงค์ และเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ และตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน